สวัสดีทุกคนสวัสดีค่ะวิ้มเมื่อี้เราพวงก,ก็จะมาเรียกแอคชั่นเพลงกระกาดาหนาสุดท้ายอของสล,ลันเนาะกับ2 T4 ีโอซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่มีคนขอเข้ามาแบบโค่นหลายเลยแลกับเพลงนี้ก็คือเขายังว่าเคยฟังมาก่อนอะเบอเราะขันพอกลับไปฟังแล้วก็บเบิ่งเอ็มบีเพลงนี้พร้อมๆกันเลยไป เพลนี้มันต้องเศร้าแหละกัรฟังก็สิยงติดมาประมาณนี้อ่ะซื้อเพลงกะแซะอืมมุกแกนี่ทะเลเลยอ่ะอาจจะเป็นตอนที่ยังฮัตกันกันไหม,ไหมตอนนี้โอ้มันมีสตอรี่แกเหน้รัเสียงเราอะฟังนี้คือเศร้าเลยอืม ฟังแล้วรู้ซึงเหงาเ้ยเออไม่เกี่ยวคงเหงาเศร้าอ่ะเมื่อปิดหน้าตน้มีฝนตกว่ะยังมีตัวเศร้าไม่อีกอ่ะ เธอไม่มองข้ามฉันรู้ความจริงฉันต้องยอมแพ้คนที่ยืนข้างเธอคือเขาแสไอ้คนยังรอมันไม่เห่าง่ต้องทำยังไงใหนเธอช่วยลองบอกทีโอ้ยมักสมม ยังจำไม่วันเก่าๆของเราได้ไหมยังหวังว่าตัวเธอนั้นจะยังไม่ลืมกันคืนสุดท้ายของเราจากกันไปก่อนจะจากจำไม่ต้องมากลอมประสาทก่อนเขียนเรื่องจำพวกคนต้องต่อกระจายบอกเธอไปแล้วก็เหมือนบอกอากาศทำให้ความรู้สึกเป็นปัญญาอ่อนสัตย์สุขในคนชนิด เธอที่ชอบแต่ว่ามันทำไมกัต้องเป็นผมที่ต้องนอนกอดก้องหอมน้ำตาที่ร้องเมื่อเหตุภาพของเธอมาหอมน้ำตาที่ซ่อนอ่อนลงที่บ้องยินงดีเมื่อที่เธอได้ไปที่ชอบไม่ต้องลงไปไม่ถึงเองที่ต้องในตอนที่ปวดใจพังแล้วจะเป็นผมที่ต้องเธอกลับมาที่ข้องเดินไปดูใต้เตปล่าเลยแต่ยากแต่ทุกอย่างจำได้เองความรู้สึกไม่เองความทรงจำไม่เอียง ใช่ไมละไรไม่ไปตอนนี้น้ำตาผมยดเป็นกลองปากไล่ร้องเป็นบทเป็นกอนไม่ด้เหมือนซีรีส์ที่มันจบเป็นตอนแต่ชีวิตจริงบุลีกูหมดเป็นซองินเป็นซองอ่ะ เธอเจอคนที่เหมาะสมคนที่เพียบพร้อมแล้วเขาก็มากอดผมควรจะไปกอดเขาท้าไม่ต้องมากอดผมให้มันเป็นหน้าสุดท้ายที่ผมเว้นไวมันเป็นเรื่องของดาวที่ถูกเว้นวักถ้ามันเป็นผมจะจะเว้นไหมทำไมเป็นมันเธอถึงเว้นวักผมเท้าใไม่ต้องเค้นนะน้ำตาของเธอผมร็อเช็คนะผ่านไปหนึ่งวันมันยังไม่ดีกาความรู้สึกของเมื่อวานมันก็นเละละวันนี้ผมต้องเช็ดซับระดับหน้าสุดท้ายไม่หิเละนะ

คนคนที่ไห้กับคนที่ฮัะแบไม่โัวคือจ่าแมห้ไปทาง้อยอะแล้วคนที่ฮับระฮับเป็นจักรเสร็นอันนี้็บไหมอหหวังเราโคตรอินอ่ะเพลงนี้ทุกคนเพลงนี้นกกระตับซื้อเพลงเลยกระดาษหน้าสุดท้ายก็คือ,อเว้นกระดาษหน้าสุดท้ายไว้เพื่อเขียนเนื้อเพลงนี้ให้กับเจ้าถึงแม้มว่าแบบ คนคนนั้นอ่ะอาจจะบาได้อยู่น้ำพฮาแล้วก็ตามแต่เขาก็นยังเขียนเพลงนี้ไว้เพื่อนเราอ่ะคือแบบไปอ่านเนื้อเพลงมามันแบบให้มันจุกมันเจ็บมันแซ่บมันน่ะโอ๊ยกอดก็คือแบบคนที่ให้อ่ะให้ไปทั้งใจให้ทุกอง่แต่คนที่ฮาวอ่ะเขาจะว่าแบบคือโบไหนวะโบเห็นเฮาอยู่ในสายตาเนี่ยคือแบบพอเห็น ปฏิบัติตองแพงอะโบมีอย่างแบบปฏิกิริยากับคืนมาหาเอาเลยอเสรุปง่ายๆก็คือต่อให้เขาแบบพักหลายสำแหดต่อให้เขาแบบให้เปหลายสำาหดแต่มันก็นยังสู้แบบคนที่อยู่ในใจเจ้าโบได้เลยจุดตายเจ้าก็เลือกเขาอยู่ดีเแล้วคนที่แซดคนที่แบบ ยังเก็บเอียงไว้เลยนะยังแบบเป็น่อยต้องเสียน้ําตาความหมายของเพลงว่าแซดแล้วมาฟังสังงวะมาฟังบีดีดีแล้วแบบเลงแซดบวกกับน้งเสียงที่เปิดมาเป็ของ t ู o ีโฟนะคืออยู่แล้วอ่ะเราเป็นคนที่้องเพลงแบบแซดได้ได้กลิ่นใจอยู่แล้วเนี่พอมาเพลงนี้เก็บุให้ใ้ผิดหวังเลยแล้วพอไปหอดท่อนแร็ปปุ๊บจังงวะมันแบบมันมันโคตรส่งท่อนแร็ปเลยแบบ มันเห็น้แบบมันแซ่ดอ่ะมัวแต่ฟังตอนแรกคือจุกเลยโดยรวมก็คือโคตรดีเลยบบแปลกใจที่หลายๆคนมาคอมเมนต์คอให้พวกเราเลยเพลงนี้เนาะโอเคทุกคนถ้าเ็ลว่าคิมนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์พุ่งตึกกระดิ่งติ้งๆอะไรเงี้ยคอมเมนต์มานะจ๊ะว่าคลิปต่อไปพวกเราเรียกเพลงน,น,อ,อ,อ,น,นองสารคิน,นี้กันบายบาย